ทุกคน นี่คือเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ และนี่คือข้างบ้านสวนน้อยๆของดิฉันนะคะ ฉันเลิกงานมาดึกๆ แล้วฉันก็มาเจอสิ่งเซอร์ไพรส์ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ เดาถูกไหมว่ามันคืออะไร ฉันถ่ายรูปแล้วฉันไป search ใน Google มาละ นี่เธอ มันคือราเมือก ราสีเหลือง หรือว่าเขาเรียกอีกละอีกแบบหนึ่งก็คือราอ้วกหมานะคะ ทำไมใครเป็นคนตั้งชื่อวะ ทำไมตั้งชื่อแบบนั้นนะ งงไปหมด นี่ โอ้ย บ้านฉันมีทุกอย่างเลย เธอ จริงนี่ บ้านฉันมีอุทัยเทวีด้วยนี่ เป็นอุทัยเทวีที่นั่งเฝ้าเอ่อน้องราเมือกอยู่ เซอร์ไพรส์มากเลย เขาบอกว่าไม่อันตรายนะ เราก็เลย อืม ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ยังไงเอ่ย โอ้ยเคโล เคโล น้องชื่อเคโลนะครับ ตัวนี้ชื่อเคโลนะครับ